กลับเข้ามาช่วงสุดท้ายของ Most News นะคะ ในช่วงนี้ค่ะ คุณออนวลันนันทปัตตแบวจะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้นะคะ กับคำศัพท์ในแวดวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกันนะคะ วันนี้เป็นคำศัพท์ที่ต้องบอกว่าอยู่ใกล้ตัวกับเรามากทีเดียว
อยู่ในครัวของหลาย ๆ ท่านเลยนะครับ
ค่ะ อยู่ในครัวนั่นก็คือคำว่าเกลือแกงค่ะ หรือว่า Sodium คลอไรด์นั่นเอง จะเป็นอย่างไรติดตามกันได้ในช่วงนี้กับ Most KNOW VOCAB ค่ะ
ขอบคุณพิธีกรทั้งสองท่านค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม คุณกำลังอยู่กับออนออและนันทาปัตตวาวใน Most KNOW VOCAB ค่ะ การเรียนรู้คำศัพท์ที่อยู่ใกล้ตัวแล้วก็ในชีวิตประจำวัน แต่บางครั้งคุณอาจจะไม่รู้เลยว่าคำศัพท์นั้นมีคำศัพท์ทางวิชาการแล้วก็ทางวิทยาศาสตร์ว่าอะไร วันนี้นะคะออนขอนำเสนอคำว่าเกลือแกงค่ะ เกลือแกงนี่แหละค่ะที่ใช้ในชีวิตประจำวันกับการหุงต้มทำกับข้าว หรือแม้กระทั่งการถนอมอาหารนะคะ เขามีประโยชน์มากมายเลยคำศัพท์ทางวิทยาศาสตร์เขาเรียกกันว่า Sodium คลอไรด์ Sodium คลอไรด์เด็กๆลองไปหานะคะว่าสูตรเคมีเนี่ยเขาอยู่ในตารางธาตุเขียนตัวย่อว่าอะไรให้เป็นการบ้านค่ะ แต่ว่าจะสะกดอย่างไรนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปถามดรมอสกันค่ะ
เกลือแกงหรือ Sodium คลอไรด์ S O D I U M C H L O R I D E Sodium คลอไรด์ Sodium คลอไรด์หรือเกลือแกง เป็นเกลือที่มีบทบาทต่อความเค็มของมหาสมุทรและของเหลวภายนอกเซลล์ของสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ เป็นส่วนประกอบหลักในเกลือที่กินได้ มันถูกใช้อย่างกว้างขวางเป็นเครื่องปรุงรส และใช้ในการถนอมอาหาร
ขอบคุณดรมอสค่ะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม Sodium คลอไรด์หรือว่าเกลือแกงที่เราใช้ประกอบอาหารกันอยู่ในทุกวันนี้เนี่ยแหละค่ะ เขามีสูตรทางเคมีกันด้วยนะคะ เด็กๆเนี่ยก็คงจะต้องไปนั่งหาคำตอบกันแล้วก็ตั้งใจเรียนด้วย เพราะว่ามันอยู่ในชีวิตประจำวันเรา เราจะได้ดูมีความรู้แล้วก็ฉลาดนั่นเอง แต่ว่าตอนนี้นะมาดูกันก่อนดีกว่าว่าขั้นตอนการผลิต Sodium คลอไรด์หรือว่าเกลือเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าไม่ยากเลย เพราะว่าเขาเนี่ยมีอยู่ตามธรรมชาติอยู่แล้วค่ะ อย่างเช่นความเค็มในมหาสมุทรหรือว่าทะเลนั่นเองค่ะ มันเกิดจากการระเหยของอากาศเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ทำให้เกิดเป็นการตกผลึก ทีนี้ก็จะได้เป็นเกลือออกมาเมล็ดเม็ดเม็ดใหญ่ ๆ ที่เราเห็นกันเนี่ยแหละค่ะ ประโยชน์ของเขามากมายเลยนะคะ กับการถนอมอาหาร เคยเห็นไหมคะ เวลาเราอยากจะให้น้ำแข็งอยู่ได้นานๆ โดยที่ไม่ละลาย เราผสมอะไร ผสมเกลือแกงเข้าไป หรือแม้กระทั่งไอติมหลอดแม่พูดแล้วรู้อายุเลย เวลาที่เขาใส่น้ำแข็งไอติมหลอดกันเนี่ยแหละค่ะ เขาก็จะใส่เกลือแกงเข้าไปผสมกับน้ำแข็ง มันก็จะทำให้น้ำแข็งอยู่ได้นานนั่นเอง แล้วก็ยังมีประโยชน์มากมายนะคะ ในเรื่องของการละลายหิมะ เวลาที่สหรัฐอเมริกาเขาเจอกับจุดเยือกแข็งหรือว่าหนาวมากๆ หิมะตกค่ะ พื้นถนนเนี่ยเต็มไปด้วยหิมะสีขาว เขาก็นำเกลือแกงตัวนี้หรือว่าโซเดียมคลอไรด์เนี่ยแหละค่ะ มาโปรยลงพื้นแล้วก็ตักหิมะออกไป เคลียร์พื้นถนน โอ้โห ประโยชน์มากมายเลยจริงๆ เกลือรักษาความเค็ม ดุจกับความดีของเราที่จะต้องรักษาให้คงอยู่นะคะ นี่ก็คือวลีนะคะ หรือว่าสำนวนที่คนโบราณโบราณเขาใช้กันเนี่ยแหละค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือนะคะคำศัพท์ประจำวันนี้กับ MOST KNOW VOCAB เกลือแกงโซเดียมคลอไรด์นั่นเองค่ะ วันนี้เวลาของออนหมดแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ออนไปแล้ว สวัสดีค่ะ
คราวนี้หลายๆคนที่อาจจะห่างเหินกับเกลือแกงก็คงจะได้รู้จักมากขึ้น
ค่ะ
และก็คงจะใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่มีประสิทธิภาพนะครับ
ค่ะ
เกลือนั้นมันมีลักษณะของความเค็มอยู่ แล้วถ้าหากว่าร่างกายของเราได้รับในปริมาณที่พอดีก็จะเป็นประโยชน์ แต่ถ้าหากว่ามันมากไปน้อยไป
ค่ะ
อันนี้ก็จะส่งผลกระทบต่อชีวิตและสุขภาพด้วย ดังนั้นเกลือแกงณวันนี้จึงเป็นเกลือที่ดีหรือไม่อยู่ที่เราใช้นั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะเวลานึกถึงเกลือแกงนะคะจะไปนึกถึงในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครเพราะว่า
สมุทรสงครามก็มีอ่าฮะ
ใช่ค่ะนะคะมีการผลิตกันอย่างมากมายเลยทีเดียวนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะก่อนพักเบรกกันไปนะคะอย่าลืมค่ะร่วมสนุกกันกับคำถามประจำสัปดาห์ของเรานะคะจากภาพยนตร์เรื่อง
อืมใช่แล้วฮะ
thirteen Sins ค่ะถามคุณผู้ชมว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะเกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์อย่างไร เอ็ม เอ็น หนึ่ง ค่ะจิตวิทยาทางโทรศัพท์และ เอ็ม เอ็น สอง นะคะทำภารกิจให้สำเร็จทราบคำตอบแล้วร่วมสนุกกันผ่านทาง เอส เอ็ม เอส ค่ะ สี่หกแปด เก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ ผู้ที่ตอบถูกรับของรางวัลจากทาง Major Cineplex ไปเลยค่ะ
ครับก็เป็นบัตรชมภาพยนตร์แล้วก็บัตรโยนโบว์ลิ่งนะฮะแหมต้องลุ้นกันหน่อยฮะคือใครอยากจะลุ้นได้นี่ก็ต้องส่งกันมามากๆทีเดียวนะครับ
ค่ะยังมีเวลานะคะร่วมสนุกกันได้กับคำถามประจำสัปดาห์ของเราค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะคุณผู้ชมช่วงหน้ามีข่าวดีๆมาบอกกล่าวกันอีกแล้วค่ะเพราะว่ามีการค้นพบนะคะว่าทรายภูเขาไฟซีโอไลท์สามารถที่จะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาลูกน้ำยุงลายได้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ
ฮะ ฮะ
คำถามประจำสัปดาห์ ภาพยนตร์เรื่อง thirteen Scene ภาพยนตร์เรื่องนี้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ในด้านใด เอ็ม เอ็น หนึ่ง จิตวิทยาทางโทรศัพท์ เอ็ม เอ็น สอง ทำภารกิจให้สำเร็จ ส่งคำตอบผ่านทาง เอส เอ็ม เอส โดยเลือกคำตอบที่ถูกต้องพิมพ์ เอ็ม เอ็น หนึ่ง หรือ เอ็ม เอ็น สอง ส่งมาได้ที่ สี่หกแปด เก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ ครั้งละ สาม บาท ผู้ที่ตอบถูกจะได้รับรางวัลเป็นบัตรชมภาพยนตร์จาก Major Cineplex สองที่นั่ง และบัตรโยนโบว์ลิ่ง สอง ใบจำนวน สอง รางวัล